เราเริ่มที่ยุสเกะ คาฟุกุ นักแสดงและผู้กำกับละครเวทีชื่อดัง เขาอาศัยอยู่กับภรรยาโอโตะ ซึ่งเป็นนักเขียนบทโทรทัศน์ ชีวิตคู่ของทั้งสองเหมือนราบเรียบ แต่แฝงความลับเงียบงัน ตอนกลางคืน หลังมีเซ็กส์กันเสร็จ โอโตะมักจะเริ่มเล่านิทาน ปรากฏการณ์ประหลาดที่ดูเหมือนเธอเข้าถึงแรงบันดาลใจในการเขียนผ่านร่างกาย แต่คาฟุกุไม่ถาม ไม่ขัด เขาฟังเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมชาติ คาฟุกุมีงานแสดง Waiting for Godot เขาฝึกบทในรถของตัวเองด้วยการเปิดเทปเสียงที่โอโตะอัดไว้ให้ บทพูดของทุกตัวละครในเรื่อง มันกลายเป็นกิจวัตร เป็นวิธีที่เขาจดจำทั้งบทละครและเสียงของเธอ วันหนึ่ง คาฟุกุกลับบ้านเร็วกว่าปกติ เขาเห็นโอโตะกำลังมีเซ็กส์กับชายหนุ่มคนหนึ่ง นักแสดงรุ่นใหม่ชื่อว่าโคจิ ทากาซึกิ แต่คาฟุกุไม่พูด ไม่ถาม เขากลับรถออกไป เงียบ เหมือนที่เคยเงียบมาโดยตลอด ไม่นานหลังจากนั้น โอโตะเสียชีวิตกระทันหันจากเส้นเลือดในสมองแตก คาฟุกุถูกปล่อยให้อยู่คนเดียว ไม่มีคำถาม ไม่มีคำตอบ ไม่มีแม้แต่การได้คุยกันครั้งสุดท้าย คาฟุกุได้รับเชิญไปกำกับ Uncle Vanya ในเทศกาลละครที่ฮิโรชิมา กติกาคือ เขาจะไม่ได้ขับรถเอง ทางงานจัดคนขับให้ คนที่มารับหน้าที่นั้นคือ มิซากิ วาตาริ หญิงสาวอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ เงียบ ขรึม ขับรถเก่ง แรกๆ คาฟุกุไม่ไว้ใจ เธอขับรถซอฟแดงของเขาได้ดีกว่าเจ้าของเสียอีก ทุกวัน คาฟุกุจะนั่งเบาะหลัง ฟังเทปเสียงโอโตะพูดบทละคร และพูดตอบกลับไป เหมือนการสนทนากับเธอ มิซากิแค่ขับรถ ฟังเสียงเงียบๆข้างหลัง ไม่เคยถาม ไม่เคยพูด ในออดิชั่น Uncle Vanya คาฟุกุคัดเลือกโคจิ ทากาซึกิ ใช่ ชายคนที่ไม่สัมพันธ์กับภรรยาเขา บรรยากาศในห้องซ้อมตึงเครียด โคจิไม่เข้าใจบท ไม่เข้าใจทำไมต้องพูดด้วยเสียงที่เรียบเฉย คาฟุกุแค่บอกว่าเสียงจริงของมนุษย์มักจะอยู่ในความเงียบ ระหว่างการขับรถ มิซากิเริ่มเปิดใจ เธอเล่าว่าแม่ของเธอเป็นคนมีปัญหาทางจิต ใช้ความรุนแรง เธอต้องอยู่กับความกลัวมาตลอด เธอเคยคิดว่าถ้าเธอหนีออกจากบ้านเร็วกว่านี้ แม่อาจจะไม่ตาย คาฟุกุเข้าใจความรู้สึกผิดนั้นดี เขาเองก็คิดว่าถ้าเขาพูดกับโอโตะเรื่องชายชู้ ถ้าเขาแสดงความรู้สึก ถ้าเขาไม่หนี เธออาจจะยังอยู่ คืนหนึ่ง โคจิเกิดการทะเลาะวิวาทและหนีไปจากการแสดง คาฟุกุเองก็เริ่มยอมรับว่าเขาไม่สามารถเล่นเป็นหวานย่าได้อีกแล้ว เขาเต็มไปด้วยความเสียใจที่ยังไม่ยอมปล่อยวาง มิซากิขอพาเขาไปยังบ้านเก่าของเธอ เมื่อถึงจุดหมาย พวกเขาเห็นบ้านพังเสียหายจากดินถล่ม เหลือเพียงเศษซาก ในรถที่จอดอยู่ท่ามกลางหิมะ คาฟุกุร้องไห้ออกมา ครั้งแรกในเรื่อง มิซากิเอื้อมมือจับเขาเบาๆ ไม่มีคำพูด